เขาค้อ ดินแดนที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ ร่มรื่นด้วยธรรมชาติขุนเขาทะเลหมอก ที่หลายคนหลงไหลอยากไปสัมผัส ดื่มด่ำกับธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์สดชื่น เพิ่มพลังให้ชีวิต ปัจจุบันมีร้านอาหารไว้รองรับนักท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบตามความพึงพอใจ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี แต่ช่วงปลายฝนต้นหนาว จะหนาแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวมากเป็นพิเศษ เขาค้อ เป็นชื่อเรียกรวมทิวเขาน้อยใหญ่ของเทือกเขาเพชรบูรณ์ อยู่ในเขตอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
กาแฟหลักร้อยนะคะ แต่วิวหลักล้านค่ะ <laughs> มีโอกาสต้องแวะมาสักครั้ง ที่เนี่ยแนะนำนะคะ สวย อาหารอร่อย
แล้วคนนี้ล่ะครับชอบไหมครับ
ชอบมากเลย ทานใจสุดๆอากาศดีมาก
อากาศเป็นไงบ้าง
หายใจอิ่มมากเลย
อืม
เย็นสบาย ไม่ทำท่าเลยว่าไหน
คนนี้ถ่ายรูปไม่หยุดเลยนะครับ เป็นไงยังบ้าง
ขอเสื้อกันหนาวค่ะ ขออย่างเดียวขอเสื้อกันหนาวอย่างอื่นมีครบ
ร้านอาหาร ร้านกาแฟ และรีสอร์ท มีนับร้อย คงไม่ต้องแนะนำ เรียกว่าเลือกได้ตามใจชอบ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมจึงเรียกเขาค้อ เหตุที่เรียกเขาค้อเพราะว่าป่าบริเวณนี้ เดิมมีต้นค้อซึ่งเป็นไม้ตระกูลปาล์มขึ้นหนาแน่น ภูมิอากาศบนเขาค้อเย็นสบายตลอดทั้งปี แม้ในฤดูร้อน เขาค้อสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่นี่เป็นศูนย์รวมความหลากหลายทางชีวภาพ พันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ มีจุดท่องเที่ยวที่แวดล้อมด้วยทิวทัศน์ที่สวยงาม ทั้งน้ำตก ถ้ำ หน้าผา ตลอดจนแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ เขาค้อได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของประเทศไทย มีเนื้อที่กว้างใหญ่ สามแสนกว่าไร่ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย
D J Erwin.